ต้นอะโวคาโดปลูกมิดเจ็ดเดือนได้ขนาดนี้ก็ จะตัดต้นวันนี้วันนี้จะมา ตัดวันก่อนปลูก ต้นอันนี้จำไม่ได้แล้วมันจะเป็นต้น ใบใบมันจะเหมือนจะเป็นดอกไม้นะทุกคน มันจะเป็นดอกไม้นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นดอกอะไรแล้วจำไม่ได้นะ ชื่อมันจำไม่ได้ อ่า เป็นนั้นว่าจำไม่ได้วันนี้ก็จะตัดมันออกไป อะโวคาโดช่วงหนึ่งอ่ะไปออสเตรเลีย ไปเยี่ยมลูกลูกสาวสองคนอยู่ที่นั่น ทีนี้ไปซื้อไปซื้อมากินน่ะนะคะ ทุกคนเห็นว่ามันถูกเนาะก็เลยไปซื้อมากินเนาะ พอไปซื้อมากินก็เลยเอามิดมันมาก็เลยมาปลูก ปลูกใส่กระถางแล้วก็ย้ายมาปลูกไว้ตรงนี้ แล้วต้นมันก็โตแล้ว ทีนี้ก็ปลูกพริกลงไปต้นหนึ่งนะทีนี้ปลูกพริกมันจะงามกว่าต้นอะโวคาโดทีนี้ต้นนี้อ่ะมันต้นที่ว่ามันเป็นต้นต้นดอกไม้จำไม่ได้นะคะทุกคนก็เลยมาเลื่อยวันนี้เลื่อยเพื่อจะโค่นมันลงมา ไม่ให้ไม่ให้รากของมันไปกระทบกับต้นอะโวคาโด แต่ว่าเมื่อก่อนมันจะมีสองต้นนะ ที่ปลูกติดกันตรงนี้มันมีสองต้น เลื่อยไปแล้วต้นหนึ่งค่ะทุกคน ต้นนี้เป็นต้นที่สองที่มาเลื่อยวันนี้ เพราะว่าปลูกไปสองต้นนั้น อ่าคิดว่า มันแบบประมาณว่าเดี๋ยวมันปลูกยาก ถ้าเกิดมันตุยไปต้นหนึ่งก็เหลือต้นหนึ่ง แต่ว่ามันรากมันแข็งแรงนะต้นอันนี้มันไม่ตุยง่ายๆ นั้นเราเลื่อยนี้มันก็เหนียวเนื้อมันก็เหนียวนะ เราก็เลยเลื่อยเพื่อให้มันต้นอะโวคาโดมันถูกแสงแดดเนาะ คือมันปลูกมิดนะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีลูกไหม แต่ว่าถ้ามันเป็นของกินเราจะเก็บไว้ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ของกินมันเป็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ชอบนะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ผลประโยชน์ เราก็จะโค่นมันแบบนี้ จะตัดมันออกไปในสวนนี้นะคะ ทุกคน สวนเราสามสิบไร่ตรงนี้มันก็จะปลูก
เรียบร้อยค่ะ
ไม้หลายๆชนิดเนาะมันไม้แดงมั่ง
เป็นไงคะทุกคนเรียบร้อย
ไม้พยุงมั่ง
ตรงนี้ก็จะเป็นคอกไก่จำได้นะ
ไม้มะค่ามั่งเต็มในสวนนะไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นต้น
ผมจะจัดการเอาเลื่อยเลื่อยพวกนี้ออกก่อน
อะไรแล้วอันเขาเรียกว่าเราจำได้มะเก๋ารักเมืองจีนนะ อ่าเขาบอกเราทีนี้เราจะเลื่อยเลื่อยเลาะเอากิ่งแขนงมันออกอยู่ประมาณนี้วันนี้มาก็คือจับโน่นจับนี่โยนนั่นโยนนี่คือเคลียร์พื้นที่เนาะแล้วก็เก็บงานในสวนเนี่ยมันไม่ได้บอก ลงตัวนะว่าวันนี้เราจะมาทำอันนี้อันเดียวชิ้นนี้ชิ้นเดียวอย่างนี้ให้เสร็จแล้วก็ไม่ทำไม่ได้นะคะทุกคน เวลามาเห็นหน้างานจริงๆมันจะคิดอีกแบบหนึ่ง บางทีเออจับจอบแล้วก็ยังเสียมจับเสียมก็ยังจอบอยู่ประมาณนี้การทำเกษตร ถ้าใครชอบทำเกษตรก็ อาจจะมีความสุขแล้วก็สนุกมันก็จะลืมเวลาไป แต่ถ้าเกิดไม่ชอบนะ มันเหมือนเหมือนงานมันยุ่งมันมันยุ่งเหยิงทุกทุกครั้งอะนะทุก วันที่เราเข้ามามันจะมีงานแบบนี้งานเกษตร แต่มันก็เป็นนายของตัวเองมันทำให้เรา มีชีวิตที่แบบเอออยากจะทำเราก็ทำถ้าเราไม่อยากจะทำเราก็หยุดแล้วก็ไปเที่ยวไปพักผ่อนอะไรอย่างนี้ได้นะทุกคนซึ่งเราก็ทำบ่อเลี้ยงกบช่วงนี้ก็ระหว่างกบเรากับปลานะเราเลี้ยงสองอย่างก็จะเป็นกบกับ ปลา ปลาหมอเนาะแต่ว่าปลาหมอเรามันโตช้ากว่ากบเนาะเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราขุดบ่อแบบนี้เลี้ยงกบมันน่าจะมี มันน่าจะมีเขาเรียกอะไรนะอ่าตลาดที่ดีนะคะกบก็ราคาค่อนข้างสูงเนาะเออทำตลาดได้ดีอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนก็ประมาณนี้วันนี้ปลูกกล้วยด้วยนะตรงนี้มันจะเป็นกล้วยที่มันเป็นกล้วยเล็บมือนางเนาะเราก็รดน้ำหน่อยปลูกใหม่ๆก็รดน้ำทำไมต้องเอากล้วยเล็บมือนางมาปลูกกล้วยเล็บมือนางมัน จะเป็นกล้วยสวยงามแล้วก็กล้วยต้นมันไม่โตมันก็สามารถที่จะทำให้อ่าความสวยแล้วก็
แล้วเราจะไปเรื่อย
ดูเพลิดเพลินดีนะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณที่รับ